ใส่กุ้มชางซานองฮาลองชิลวันนี้เรามาอีกบริบทหนึ่งมาอีกความประทับใจหนึ่งเว้ยในเรื่องของการกินเหมือนเดิมแหละพวกเนี้ยฝุ่นแม่งเยอะอะไรสิ่งแปลกปลอมแม่งเยอะนั่นหมายความว่าเราอยากจะกินอะไรที่มัน natural จริงๆกินที่มันมาจากธรรมชาติจริงๆเราก็จะนึกถึงอาหารทะเลใช่ป่ะเฮด
อืม ใช่
อาหารทะเลแต่อาหารทะเลเดี๋ยวเนี้เขาเลี้ยงกันล่ะเขาเลี้ยงเป็นกระชังเป็นอะไรกันนั่นหมายความว่า
อ๋อ ยังไงช่างมันก็ยังไม่ไม่ธรรมชาติเท่าไหร่
ก็ยังไม่ธรรมชาติเท่าไหร่วันนี้เรามีอยู่ร้านหนึ่งที่เป็นมุสลิมเราเป็นร้านลับๆเลยนะเป็นร้านที่ถ้าเป็นปลาเนี่ยเขาก็จะเอามาจากทะเลน้ำลึกแล้วก็ไปยิงขึ้นมา
เออ อ๋อเออ เออ ยิงขึ้นมาเลย
เออถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำเนี่ยก็คือเอากุ้งที่เป็นจากแม่น้ำจริงๆ
เออ
ไม่ใช่กุ้งเลี้ยงแล้วเขาก็พยายามจะเสนอว่าไอ้วัตถุดิบพวกเนี้ยมันสดมันใหม่เป็นของทะเลจริงๆโอ้พูดเยอะน้ำส้มบ้านไร่อยู่ไหนน้ำส้มบ้านไร่อยู่ไหน
อืม
อ่ะนิดนึงนะจ๊ะบางยีน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่สิบเอ็ดล้านเหลืออีกประมาณ เจ็ดแปด ขวดมึงจะสิบเอ็ดล้านอ่ะฝากนิยีบางยีไว้ด้วย เสาร์อาทิตย์ที่ไรน้ำตาลขึ้นทุกทีตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่เว้ยที่มาจากพี่น้องของเรานั่นก็คือผลิตภัณฑ์จาก
เออ
Clean Square เรียกว่า
เออ
Gloss Washer Gloss Washer เนี่ยมันคือน้ำยาล้างรถแล้วก็เคลือบด้วยหมายความว่าคุณจะล้างด้วยแล้วก็เคลือบด้วยในตัวเดียวกันน่ะมันหายากนะเนี่ยแล้วเขาก็มีส่วนลดให้เราด้วยนะเพียงแค่คุณพิมพ์ตามที่บอกเนี่ยหาซื้อได้ใน Shopee อันนี้ง่ายเลยนี่ยีหาซื้อได้ใน Shopee เข้าไปกดเลยตามลิงก์ที่บังเฮดแจ้งขึ้น
แล้วมันใช้ได้จริงไหม
ใช้ได้จริงเดี๋ยวกูเช็ดให้ดูก่อนเลย
ไหนดูดิ
เนี่ยจริงๆอ่ะ
รถโคตรเขอะเลยดูดิ
จริงๆอ่ะเขาใช้เป็นล้างนั่นแหละเขาใช้เป็นล้างเอาไปเอาไปผสมแล้วก็ขวดนึงเนี่ยได้ประมาณสักสิบสอง
เออ อ่า
สิบสามครั้งเลยนะ
นี่อย่างตรงนี้ตรงนี้เลยเยอะตรงนี้เลยเยอะนี่นี่ดู
อ่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้อันเนี้ยคือทำลักษณะเหมือนล้างแต่ผมอ่ะทำเหมือนกับว่า เป็นไอ้นี่มาให้ปุ๊บอันนี้คือ
เฮ้ย
น้ำยาเดี๋ยวต้องล้างน้ำสะอาดทีนะมันเหมือนน้ำยาล้างรถนั่นแหละเนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะแล้วมันก็จะเงาด้วยนี่แหละ
จริงอันนี้จริง
ใช่อันนี้แหละคือ Gloss Washer หาซื้อได้ที่ Shopee นะ
เฮ้ยที่
ที่ไหนที่ไหนมีอะไรที่ไหนมีอะไรฮะมีอะไรอีก
นั่น มีอะไรวะ
ฮาบิบโตเบ้ไงฮาบิบโตเบ้สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โตเบ้แล้วก็เขาจะมีงาน Big Beef ด้วยร้านเขามี Big Beef ด้วยที่งานบางกอกฮาลาลไปอุดหนุนก็ได้นะเจ้าของเดียวกับฮาบิบโตเบ้ร้าน Big Beef ขายเนื้อพวกอาเจนพวกอะไรพวกเนี้ยจริงๆฮาบิบโตเบ้ตอนเนี้ยเรื่องราวของฮาบิบโตเบ้เยอะแยะขึ้นมากมายเลยเพราะว่าเขาออกงานสุเหร่าออกงานชั้นนำของประเทศอะ
อ๋อ เออ แล้วนี่ก็จะจัดงานอะไรอีกนะ
ยังเกล็ดน้ำส้มแม่งค้างอยู่ในปากไอ้เหี้ย ไปดูเรื่องราวของเราดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอับบาสกุ้งใหญ่เป็นร้านที่มีเรื่องราวประมาณสักสิบปีแล้วแล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาเรื่อยจนกระทั่งตอนนี้เขาอยู่ที่พฤกษชาติแล้วคนก็ตามมากินเขาพวกคออาหารทะเลที่ต้องการแบบอาหารทะเลแบบสดสดจริงๆจากท้องทะเลที่ไม่ได้เลี้ยงอันนี้คือกุ้งกุ้งแม่น้ำนะแต่ไม่ได้เลี้ยงอันนี้นำเข้าเป็นกุ้งนำเข้าจากบังกลาเทศด้วย
นี่ นั่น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 กำลังมาเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่นี่กำลังมาเลยอันนี้กำลังมาใช่ไหมครับเอามาจากไหนมาจากไหน
ตลาดชลบุรีครับบาง
กุศลา
บางบางตลาด
อ๋อกุศลาเออขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับลองเนี่ย
เนี่ย เฮ็ดมึงปีนขึ้นไปดูดิ
เออนี่มีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ปลากุศลาใช่ไหมครับ
กุสลาดครับบาง
กุศลาดกุศลาดกับกุศลาต่างกันปะ
บาง จะเป็นตัวลายจุด
อ๋อ
อ๋อ
ฟ้าเนี่ยเก๋าจุดฟ้า
อ๋อนี่หากินยากนะ
ใช่บาง
เออ
เขาวิ่งมาจากชลบุรีแล้วก็นี่หอยหอยมะระหอย
นี่อ่ะ
อ๋อมีหอยมะระด้วยกินเป็นซาซิมินะอ๋อมีหอยเม่นด้วยหอยเม่นไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเขากินอะไรกันอ่ะกินไข่อ่ะอ๋อ
แต่จริงๆมันไม่ใช่ไข่มัน
โคตรสดเลยมาถึงปุ๊บทำอาหารให้เราเลยอาบาสเนี่ยเขาเน้นที่ความสดของวัตถุดิบเฮด
แต่เขาก็มีห้องแอร์
มีดิร้อนอย่างนี้เข้ามาดิเฮดที่กูบอกว่าเฮ้ยอาหารสดสดแบบว่าไม่ได้สดแบบเลี้ยงนะเป็นปลายิงเว้ยอันเนี้ย
ยิงยังไงวะแต่ยิงคือยิงไงวะ
ยิงทะเลเหมือนปืนยิงปลาแบบที่หลายๆคนสร้างฝันอ่ะ
อ๋อที่เขาที่ที่เขามุดลงไป
มุดลงไปแล้วก็ยิงใช่ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนไก่บ้านน่ะไก่บ้านกับไก่เลี้ยงอ่ะหมายความว่า
ไปยิงเลย เออ
anatomy ของมันเนื้อของมัน texture ของมันเนี่ยมันจะแตกต่างจากปลาที่เราเคยกินเลยอันนี้น่าจะเป็นปลาเก๋าแดงปลาเก๋าไฟยิงมาไหนรอยยิงวะ
อืม นี่นี่นี่ดูนี่ดู
เออเออนี่ไงนี่ไงรอยยิงใช่ปลายิงนะ
ดูยิงนี่ ผมนึกว่ายิงมันชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงเป็นชื่อมึงก็แหมยิงมายิงมาสดๆจากทะเลเลยโอเค
เออนี่เดี๋ยวให้เขาทำหน่อยดิ
เออเดี๋ยวมันจะเน่าแล้วไอ้ออกมาข้างนอก
เออ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่เขามาแล้วเว้ยมาสองอย่างเลยก็คืออันแรกนี่ข้าวผัดปูและอีกอันนึงน่าจะเป็นกระจับเป็นกระจับเขาน่าจะเป็นออเดิร์ฟกระจับเดี๋ยวลองดูดิกระจับเป็นไงเฮ้ยไม่ใช่เว้ยปลาหมึกเอ็ด
อ๋อ
หมึกน้ำดำดำ
เขาเสิร์ฟดำๆอย่างนี้เลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยิงฟันนี่
อืม
เฮ้ยแปลกเว้ยผมไม่เคยกินอย่างนี้
อืม อืมอันนี้แปลกว่ะนี่ข้าวผัดปูเขาเว้ยแล้วปูมาเป็นก้อนเลยเดี๋ยวขออนุญาต
ไม่รสชาติคุณยังไม่ออกเลยเป็นไงมั่ง
มันมันมันเค็มเค็มไม่มีอะไรเลยได้รสชาติกลิ่นน้ำทะเลมาเลยอ่ะขอชิมข้าวผัดปูเขานิดนึง อืม อืมข้าวผัดปูนุ่มปูเนื้อผัดผงกะหรี่ป่ะจ๊ะเป็นปูเนื้อผัดผงกะหรี่ผมติดเผ็ดไงก็เลยเอาน้ำพริกแม่นุชน้ำพริกแม่นุชน้ำพริกที่เจ้าของเดียวกับเมตตรีแยน้ำพริกที่รู้สึกว่า
ทำไมเหลือแค่นี้วะ
หมดนะดิ แซ่บทุกอารมณ์อ่ะ อืมต่อเรื่องอือหือ ยิ่งเข้ากันใหญ่เลยคุณชิมคุณเอาส้อมจิ้มชิมสักชิ้นหนึ่งเปล่าๆแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยคุณเคยกินหรือเปล่าไม่ต้องจิ้มนี่
อ้าว
เอากินไปก่อนครับ
โหดูน้ำดำมันติด
น้ำดำติดไปในนั้นเลยน้ำดำจริงหนึบไหม
อืม
หนึบแปลก
เนิบเนิบ
ร้านเนี่ยมันเป็นร้านลับๆแล้วก็เล็กๆอยู่ริมถนนวัตถุดิบอะไม่ได้สต็อกไงคือเขามีอะไรก็ขายนั่นเป็นปลาที่หาได้จากชาวประมงจริงๆแล้วนี่ปูก็เป็นปูที่หาได้จริงๆอัดก้อนนะ อืมเนื้อปูมาเป็นก้อนๆเลยน้ำซอสดีเลย อืมอือหือกำลังอินกับหมึกน้ำดำ น้ำดำถามเขาว่าใช่ขี้โคลนป่ะบอกไม่ใช่น้ำหมึกบัง
อ๋อเนอะ
กูนึกว่าขี้โคลนแล้วขึ้นมาเลยไม่ใช่มึงน้ำมันจะคาวๆกลิ่นหมึกเลยออกหวานๆนิดๆโอ้แล้วต้องบอกว่าอาหารที่เขาทำเนี่ยราคาถูกกว่าร้านใหญ่ๆนะเขาไม่ได้
โดยที่วัตถุดิบเดียวกันเลย
โดยที่วัตถุดิบเดียวกันหรืออาจจะสดกว่าด้วยนี่คือไข่ตุ๋นทะเลก็เป็นร้านคนพุทธเขาฮิตๆกันอะร้านคนต่างศาสนิกอะ ขมคอมากเลยขมคอ ของเขาสดหมดเลยว่ะลื่นๆหมดเลยอะ
เออ ผมว่านี่คุณกินนี่สดชื่นแน่เลยแกงส้มนี่หน่อไม้ปู
เออ อืมแล้วรสมือมันเป็นรสมือมะเหมือนเดิมเลยเพราะว่ามะกับป๋าเขาเป็นคนทำอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ อือ โอ้ยอันเนี้ยปูปูไข่แบบเป็นๆเลยนะมาที่เนี่ยมาตายที่เนี่ยตายชะหีด้วยรู้ แล้วดูฟันกูดิยังดำอยู่เลย ไฟเหลืองอีกแล้วบิสมิลลาห์ หมอตบอ่ะไอ้ ของเขาตดอ่ะมามาอีกแล้วดูเอ็ดมามาอีกแล้ว อืมถ้าไม่หมดห่อกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
โอ้โหนี่แกงเขียวหวาน
อืม อันนี้แกงเขียวหวานก็คืออาหารจะมีข้าวราดแกงอยู่ด้วยโซนของม้าแล้วอาหารทะเลซีฟู้ดเนี่ยโซนของบังบาสเขาบังบาสเนี่ยเขาเป็นลูกม้า
อ๋อ อ๋อ นะ
มะชื่ออะไรจ๊ะ
ใบดำ
น่ามะสุไบดะสุไบ
บ้านมีขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิเขียวหวานไก่
นี่ในโซนแบบว่า
อ๋อ
พวกข้าวหมกซุป
คน อ๋อ
โอ้ยก็มามาที่นี่ก็
ก็ครบเลยอยากอยากออฟฟิศจะกินกลางวันสบายๆไม่อยากกินอาหารทะเลก็ไปกินของม้า
จบเลยดิครบเลย เออ
เออแต่ถ้าอยากจะกินแบบสังสรรค์มื้อใหญ่หน่อยก็มาบังบาสมีอาหารทะเลสดๆโอ้โห
นี่ดู เต็มจอ
ดูดิ
เต็มโต๊ะไปหมดเลยเนี่ย
อุ้ยเด็ดว่ะแกงเผ็ดปูเด็ดมากเลย ไอ้เฮ็ดกูจะกินอะไรก่อนดีวะเนี่ย
อันนี้จะวางตรงไหนวะเนี่ย
มะกับบังบาสอะบังเซอร์ฟองมาทั้งทีมึงอ่ะเดี๋ยวกูลองชิมกุ้งทอดน้ำปลาก่อนแล้วกันเพราะว่ามันแม่งไหลเยิ้มออกมาแล้วอันนี้คือกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนอ่ะกุ้งผัดกระเทียมสดๆจากแม่น้ำของต่างประเทศนะน่าจะเป็นบังกลาเทศบางยีเขานำเข้ามาตัวใหญ่ๆแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงนะต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นของเลี้ยงเว้ยอันนี้น่าจะสองตัวโลของแท้เลยกุ้งทอดน้ำปลาเว้ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันไหลๆออกมาเนี่ย
โอเค แล้วคุณลองชิมมันนั้นไปก่อนดิ
มันกุ้งเว้ยเดี๋ยวราดข้าวหน่อย หวาน
รสชาติยังไงมันยังไง
หวานหวานเค็มเค็ม หวานหวานเค็มเค็มโอ้ยไอ้เฮ็ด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  โอ้ย มันแม่งโคตรเยอะเนื้อกัดไม่เข้าเลย
แน่นเลยนะความที่แน่นน่ะ
มันแม่งมันแย่งขึ้นผมเน้นเรื่องราคาอีกทีนะผมไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าถูกกว่าตลาดแน่นอนเพราะว่าเขาถงตรงเลยนี่ขอเน้นๆบิสมิลลาห์ตัวนี้ใหญ่มากสองตัวโล
อื
อือ
ม
อือ นี่ไงผมบอกว่าร้านมุสลิมเราที่จะแปลกๆแบบเนี้ยร้านแบบว่าชายทะเลเอาวัตถุดิบชายทะเลจริงๆอ่ะมันหายากหัวปลาเก๋าอ่ะปลาเก๋าอ่ะปลาเก๋าอ่ะลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อเด้ง อือหือเฮ้ยเด้ง
เนี่ยนะหัวปลาเก๋าเนี่ยนะ
เออหัวปลาเก๋าเนี่ยมันจะเด้งๆเลย อือหืออันนี้จะไม่ค่อยเลี่ยนเน้นสมุนไพร
อันนี้มันเน้นสมุนไพรใช่ไหมเนี่ย
เน้นสมุนไพรใช่ไม่ได้เยอะกับการปรุงแต่งอ่ะสองตัวโลของแท้บางบาสนะพิกัดหมู่บ้านพฤกษชาตินะลองไปดูในเพจได้
เออ
ทางตรงไม่ต้องอ้อมบิสมิลลาห์ อือหื
อื
อ
ม
อือหื
<laughs> ทำไมต้องเต้นวะ
อ มันเด้งมันเด้งมันเด้งนี่ดีอันนี้คือกุ้งคั่วพริกเกลืออันนี้จะขนาดย่อมลงมาหน่อย
<laughs> มันดิ อ๋อกรอบเน้นกรอบนะ
กรอบเลยเน้นกรอบเลย อืม
อืม
พริกเกลือเขาจะหวานหวานเค็มๆ อืมเด็ดจริงว่ะอันนี้เซ็ตเซ็ตสำหรับจะกินบุญโอ้ยซุปหางนี่ซุปหางนี่ คือ ข้าวหมกเครื่องเน้นทุกคำเลยว่ะเหลืองอ๋อยเลย
อื
อือ
ม
หอมข้าวหมกดีเลยหากินยากนะจ๊ะซุปหางอ่ะแล้วผมขอชิมน้ำก่อนดีกว่า อืมน้ำดีปรุงดีมีหอมเจียวใช้ได้มาตรฐานซุป
อื
อือซุปหางโคตรเด็ดอันนี้จะเป็นหอยเชลล์ผัดเนยกระเทียม
ม
บิสมิลลาห์ โคตรดีอ่ะสดจริงอ่ะเฮ็ดมึงลองชิมดิ
อืม
โคตรดีอ่ะนี่แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน กินแล้วเหมือนกับว่ากูนึกถึงรากเหง้าอ่ะนึกถึงมะโต๊ะต้นหยางอะไรเงี้ยว่ามันเป็นรุ่นสู่รุ่นมา <laughs> จะออกแนวเหมือนกับจะใต้ๆไปหน่อยนะเหมาะกับขนมจีนมากๆเลยแล้วที่ผม
อ๋อ
happy แปลกๆเลยก็คือไอ้ตัวเนี้ยกับไอ้กุ้งนั่นน่ะที่เหลือแต่หัวมันได้กลิ่น deep blue sea กลิ่นคาวๆของทะเลกลิ่นธรรมชาติกลิ่น natural ไอ้เฮ็ดมึงดูปลาบูมาด้วย ครับครับปลาเก๋าไฟเฮ็ดกำลังจะปิดคลิปไอ้ปลาเก๋าไฟที่เราดูไปตรงต้นคลิปอะว่าเขาเป็นปลาที่เป็นปลายิงอันเนี้ยพอยิงเสร็จก็มาให้เราเลยมันคือปลาเก๋าที่
ยิงมา
ยิงมาจากน้ำทะเลลึกฝั่งอันดามันปลาเก๋าไฟหายากนะถ้าเป็นปลาเก๋ายิงดูดิเนื้อหั่นไม่อยากจะออกเนี่ยหนังมันจะเหนียวเหนียวมากเลยนึ่งซีอิ๊วนะ โอ้ยเฮ็ดเอ้ยมาบิสมิลลาห์นะ
อืม
ผมไม่เคยกินอืมอันนี้ประทับใจมากเลยเสียงสองเลยว่ะแล้วดูเนื้อดิมันจะมีระยิบระยับเหมือนสีลุ้งอยู่ตรงกลางเว้ยโหยคือพูดไม่ออกกับปลาตัวเนี้ยลีนรู้สึกแบบว่าสดยังไงก็ไม่รู้ผมบอกไม่ถูกว่ะ
อืม
นะไฮไลท์ได้เลยนะเนี่ยเนี่ยผม
สดแล้วก็มันได้กลิ่นของ
มันสด ซีอิ๊วพวกขิงพวกอะไรพวกเนี้ย
ขิงไหม เออ
มันจบเว้ย เฮ้ยมันกินไม่รู้จักอิ่มเนี่ยอย่างหนังมันเนี่ยกินกับซีอิ๊วเนี่ยมันเด้งมันแย่งกันขึ้นอ่ะปลาพอแล้วมันสดอ่ะไอ้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันแย่งกันขึ้น anatomy ตรงเนี้ย ประทับใจมากเลยจบสวยเลยว่ะสำหรับซานองคลิปนี้คุณต้องการอาหารที่สดใหม่แล้วมาจากทะเลจริงๆโดยที่ไร้พ่อค้าคนกลางนะ
โอเค อืม
ส่งตรงมาถึงร้านบางบาสเลยเป็นร้านเรียบๆง่ายๆแล้วก็ลับๆเน้นอาหารจริงๆคุณโฟกัสได้และอย่างหนึ่งผม
คือเขาจะให้
notice ครั้งที่สามละสำหรับคลิปนี้ก็คือราคา happy happy มากๆผมประทับใจจริงๆสำหรับอับบาสกุ้งใหญ่อยู่แถวพฤกษชาติรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดก็
ก็เส้นหน้ารามสุขาสาม
สุขาสามอยู่ใกล้ๆอัสลามนั่นแหละที่เราเคยไปบ่อยๆลองปักหมุดมาดูและเจอกันซานองฮาลองชิว
อืม อ่า